นะฮะ เชิญคุณภูไม
ผมว่าเราน่าจะเช็คเรื่องนี้ดูก่อนนะครับ
คุณภูไมครับ ผมว่ามันอาจจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยสร้างข่าวขึ้นมานะครับเพื่อคิดอยากที่จะปัดแข้งปัดขากันก็ได้นะครับผมว่า ท่านว่าอย่างนั้นไหมครับ
ครับ ผมเห็นด้วยครับ เพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แน่ชัดก่อน แล้วค่อยให้ท่านนายกเซ็นอนุมัติ ไม่ทราบว่าคณะกรรมการท่านอื่นเห็นด้วยกับผมไหมครับ
เอาครับตามใจ เมื่อ ทางท่านคณะกรรมการยังมีความตะขิดตะขวงใจอยู่อย่างนี้อยากจะตรวจสอบผมก็ ยอมครับเอาตรวจสอบก็ตรวจสอบ เชิญครับตรวจสอบ
นี่เรื่องด่วนนะคะคุณ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เขตนี้ทำงานแย่มากเลยอ่ะ นี่วิทูลเธอคงต้องส่งคนไปเองแล้วอ่ะ ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยอ่ะ
ได้มา เราจัดการเองดีกว่า ไหน
คืออย่างนี้
กาแฟค่ะ ฮัลโหล ต่อเข้ามาเลย ท่านเลขาเหรอคะ อยู่ค่ะสักครู่ค่ะ ของคุณ
สวัสดีค่ะ
คุณจินเหรอครับ ผมมีเรื่องจะรบกวนหน่อย ด่วนเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ จะรีบจัดการให้เร็วที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้ว
นี่ท่านเลขาอยากให้เราช่วยค้นประวัติผู้ถือหุ้นบริษัทนะ แล้วก็ข่าวที่เคยมีคนเขียนโจมตีว่าบริษัทถูกต่างชาติเข้ามาเทคโอเวอร์
ได้เลย
เนี่ยนะพวกเราเนี่ยมันข่าวเขียนมาเนี่ยมันเสียคน นะเราไม่เคยได้อะไรเลย นะ แย่จริงๆไอ้เรื่องเนี้ยนะ ผมว่าเราต้องทำให้มันโปร่งใส
ผมก็ว่าอย่างนี้แหละ ยิ่งมีข่าวว่าที่อนุมัติเรื่องนี้ได้กันคนละ50-60 ล้านด้วยนะ
เสียหมด
ไอ้พวกนักข่าวมันเอาเรื่องที่ไหนมาเขียน
ผมยังสงสัยอยู่นี่
มันจะต้องมีข้อมูลนะไม่งั้นนักข่าวเขาเอาไปเขียนไม่ได้หรอก
เออ มันต้องมีความจริงที่มันไม่มีนะ
เสียหมด
เออ
ไม่เคยได้อะไร
ไม่เขียนมาได้ยังไง
จริง
เออ
นะเรื่องมัน
มันมาได้ยังไงเนาะ
นักข่าวสมัยนี้เขาเขียน
ก็เป็นอันว่าถ้าเราตัดสิทธิ์บริษัทธนวัฒน์ออกไปก่อนนะครับ ก็คงเหลือบริษัทที่เราจะต้องพิจารณาอยู่เพียงแค่2บริษัทเท่านั้นนะครับ ก็คือสาลินกรุ๊ปกับบริษัทนวชาตินะครับ ผมอยากจะถามคณะกรรมการนะครับว่าท่านทั้งหลายเนี่ยอยากจะเลือกบริษัทไหนดีครับ
ผมว่าน่าจะเป็นสารินกรุ๊ปนะครับ
ผมเห็นด้วย ธุรกิจของผู้ถือหุ้นทุกคนเนี่ยมีรายได้ต่อปีมั่นคงมาก ทางนวชาติผมดูชื่อแล้วมีแต่เศรษฐีใหม่ทั้งนั้น
แต่ทางสาลินกรุ๊ปเราก็รู้กันดีว่า ตอนนี้ทางบริษัทกำลังทุ่มซื้อหุ้นอย่างหนัก ต่อไปในระยะยาวเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นอันว่าเราย้อนกลับไปที่บริษัทธนวัฒน์นะครับดูเป็นบริษัทที่เหมาะสมที่สุดนะครับท่านคณะกรรมการครับ
แต่ผมกำลังให้คนเช็คประวัติของผู้ถือหุ้นธนวัฒน์อยู่นะครับ
คุณภูไมครับผมว่าเรามัวแต่จะมาเอาใจใส่เกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่คงจะไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเผื่อว่าเราตัดเรื่องเกี่ยวกับไอ้ข่าวโคมลอยนี่ทิ้งไปเสีย หลักฐานและข้อมูลของบริษัทธนวัฒน์เนี่ยคงจะดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ท่านคณะกรรมการนะครับ เซ็นอนุมัติให้ผ่านไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่าคุณภูไม ไปได้หลักฐาน ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทต่างประเทศหนุนหลังอะไรมานะครับเราก็ถือเป็นโมฆะไปนะครับเพราะถึงยังไงก็ผิดกฎของอยู่แล้วท่านคณะกรรมการเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยนะครับ ตกลงตามนี้นะครับเอาโอเคครับ เชิญ
เมาส์ ได้ครับ
รีบส่งให้ท่าเรือไป ฮัลโหลห้องท่านเลขาค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะรีบเอาให้ท่านเลยนะคะ
ทุกท่านครับผมต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยครับ วันนี้ปิดประชุมเลยครับขอบคุณมากครับ
อะไรจะรีบร้อนขนาดนั้นคุณปิยพงศ์
ไม่ได้ต้องรีบกลับเดี๋ยวเมียมาอาละวาดเป็นข่าวอีกรำคาญ
อ้าว มีอะไรเหรอคุณภูมิ
ไม่มีอะไรแล้วครับ
อ๋อ อ่า
มีแฟกซ์จากคุณจินตปาตีส่งมาให้ท่านค่ะ
ไว้ที่โต๊ะผมด้วย
ค่ะ
ฮัลโหล อุ๊ยคุณประกอบเหรอคะ สวัสดีค่ะ ข่าวดี ข่าวดีอะไรคะ ตายจริงเหรอคะ อ๋อ ไม่หรอกค่ะ ดิฉันเองเนี่ยก็ใจร้อนเหมือนคุณประกอบเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ค่ะ เหรอคะ โอ้ยเป็นความกรุณาของคุณประกอบมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ และดิฉันจะเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สุดา มานี่ลูก แม่มีข่าวดีจะมาบอก จำคุณอาประกอบเจ้าของธุรกิจบ้านจัดสรรได้ไหมลูก
ค่ะจำได้ค่ะ
คุณอาประกอบเนี่ยนะ เขามั่นคงในเรื่องของฐานะการเงินมาก เขาจะทำให้หนูสบายไปทั้งชาติเลยรู้ไหมลูก
แม่ แม่กำลังจะบอกอะไรหนูคะ
แม่ยกหนูให้เขาไปแล้ว
แต่หนูยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะคะ ไม่อะ แล้วหนูก็ไม่ได้ชอบเขาด้วย
ไม่ชอบก็ต้องชอบถึงยังไงอะแกก็ต้องแต่งกับเขา คิดดูสิเขาอุตส่าห์ไปหาเพชรน้ำดีๆมาไว้จะมั่นแกแล้วรู้ไหมหลังจากงานมั่นแล้วเขาจะให้เราสองคนเนี่ยบินตามไปยุโรปกับเขาแม่อยากไปยุโรปมากนะไม่ได้ไปมาตั้งนานแล้ว ยังไงแกก็ต้องแต่งกับเขา เราเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องมั่น แกคอยดูนะ แม่จะจัดงานมั่นของแกให้หรูที่สุดเลย
แล้วท่านจะทำยังไงต่อไปอะคะ
ผมยังคิดไม่ออกเลย
แต่ถ้าเซ็นอนุมัติไปแล้วแล้วก็คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับ
แต่ท่านรองรับปากกับผมนะครับ ว่าถ้าเผื่อหาหลักฐานได้จะถือว่าเป็นโมฆะ
คนเจ้าเล่ห์อย่างนั้นน่ะจะเชื่อใจได้เหรอคะ
ไอ้ที่เคยมีข่าวว่าถ้าจะให้เซ็นอนุมัติเนี่ยต้องเอาเงินยัดใต้โต๊ะให้คนละร่วม100 ล้านก็คงจะเป็นความจริงมั้งนะ อย่างนี้ไอ้ท่านน้องคงจะได้เขาด้วย
พรุ่งนี้ผมจะต้องเรียนให้ท่านนายกทราบให้ได้ ผมจะไม่ยอมให้มีการคอร์รัปชันโดยเด็ดขาด แล้ว พวกคุณหาหลักฐานได้ยังอะ
เรียบร้อยค่ะ
กรรมการผู้ถือหุ้นบางคนก็เป็นญาติเกี่ยวดองกับไอ้ทนองทั้งนั้น
พรุ่งนี้เราจะเอารูปหลักฐานในโรงงานยาบ้าพวกนี้แนบไปด้วยฮะ
ผมจะไปพบท่านนายกกับคุณนะ
อย่าเลยเธอรออยู่นี่ดีกว่า ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยนะฉันจะรีบโทรมาบอก ไพศาลจะได้ตีข่าวใหญ่เป็นฉบับแรกเลยไง
คุณเมาก็แต่ผมเป็นห่วงคุณนะ
ผมจะดูแลคุณจีนให้เองครับ ไม่ต้องเป็นห่วง
ก็ได้ครับ
งั้นพรุ่งนี้ผมจะมารับคุณจีนที่นี่
มีอะไรอะด้ามาแต่เช้าเลย
คุณแม่ค่ะ คุณแม่จะจับสุดาแต่งงานจริงๆนะคะ สุดาไม่ได้คิดไปเองอะแล้วตอนนี้คุณแม่ก็ยกสุดาให้เขาไปแล้วด้วยอะพี่เมาช่วยสุดาด้วยนะคะ
อ๋อเอาอย่างนี้นะพอดีพี่ต้องรีบออกไปข้างนอกอ่ะ งั้นสุดารอพี่อยู่ที่บ้านนะ แล้วเดี๋ยวพี่เสร็จงานแล้วจะรีบกลับมา จะได้ปรึกษากันว่าจะเอายังไง
ก็ได้ค่ะ
คุณป้าคะ เดี๋ยวเมาฝากยายสุดาด้วยนะคะ
ก็ได้จ้ะมาไปทำงานจะลูกไป
พี่เมากลับมาเร็วๆนะคะ
จ้ะ ไปเข้าข้างในนะจ๊ะ
โอ๊ย เกิดขยันอะไรกันขึ้นมา ตื่นไปเรียนพิเศษกันแต่เช้าอย่างเงี้ย
ไม่ทราบครับ
ถ้าพี่เขากลับมา บอกให้รีบโทรหาแม่ที่มือถือด่วนเลยนะ
ครับ
ใหญ่ต้อง ขอโทษจริงๆนะคะ ที่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน
ช่างมันเถอะ เรื่องทั้งหมดมันก็ผ่านไปแล้ว ลืมมันซะเถอะ นะ
ครับ เราจะกลับไปอยู่บ้านเก่าด้วยกัน แล้วก็มีความสุขแบบเดิมที่เราเคยมีไงครับ
คุณคะ หมอบอกว่าใหญ่กลับบ้านได้แล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวผมแวะมารับให้ก็ได้ครับ คุณพ่อจะได้ไม่ต้องย้อนมา
ดีเหมือนกัน
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ น่าจะแจ้งให้รู้ล่วงหน้าก่อน
ก็ผมมาแจ้งนี่ไงครับ และอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้เจ้านายผมก็ไม่ได้เป็นฝ่ายผิด เพราะว่าท่านนายกท่านเป็นคนขอเลื่อนเวลาเอง
ยังไงก็ต้องเรียนให้คุณภูมิทราบ
ทางด้านนี้ครับ อ๋อ จากทำเนียบนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วค่อยโทรกลับก็ได้ครับ
นี่คุณ จะให้ท่านนายกรออีกนานไหม
พ่อไปทำงานก่อนละนะ
ครับ